ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการท่องเที่ยวแบบเกษตรเกษตรเลยนะครับ ในรายการเกษตรท่องเที่ยว เราจะนำเสนอกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่างๆนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ จะพาทุกท่านไปพบกับวิถีชีวิตของเกษตรกรอาชีพการเกษตรต่างๆนะครับ รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนต่างๆนะครับ โดยทีมงานของเกษตรท่องเที่ยวนะจากกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชน กองส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ นำทีมโดยท่านผอ.แสนสวยของเรานะครับ ท่านผอ.กนกรัตน์วรรณรัตน์นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็พี่ปัทมาเพชรสุวรรณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วผมมาโนชละรวยรถครับ ในกลุ่มงานของท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวัสดีครับ
เราก็จะนำเสนอเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางด้านการเกษตรของเรานะคะ ซึ่งจะนำเนื้อหาสาระดีๆ ทางด้านการเกษตรนะที่มีประโยชน์และที่น่าสนใจนะคะ และพร้อมกับจะพาท่านผู้ชมนะคะไปท่องเที่ยวในบรรยากาศที่เกษตรของเราเลยนะคะ ในรายการเกษตรท่องเที่ยว ซึ่งท่านผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทางเว็บไซต์ของกองส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน เว็บไซต์ของกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ และก็ทาง Facebook เกษตรท่องเที่ยวท่องเที่ยวเชิงเกษตร พร้อมกันนี้ก็ยังมีไลน์ ของกลุ่มด้วยนะคะ ของท่องเที่ยวเกษตร DOAE ด้วยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ครับ เราก็มีความตั้งใจนะที่จะนำเสนอกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนต่างๆ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็น นิมิตหมายอันดีครับซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านผอ.ชาญยุทธภานุทัศน์นะครับ ก็จะได้มา พูดคุยเกี่ยวกับ ผลงานของการ จัดทำเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่างๆนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับท่าน
ก
ชม
็จะขอเรียนถามท่านผอ.ครับว่า มีนโยบายอะไรเกี่ยวกับการส่งเสริมการจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้างครับ
ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะทีมงานเกษตรท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านผอ.กนกรัตน์และก็คณะนะครับที่
ค่ะ
ได้จัดทำรายการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นสื่อกลางในการที่จะ ทำให้เราเนี่ยได้สื่อสารถึงกันนะครับว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวนะชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรหรือว่าการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือว่าการพัฒนาในส่วนของการเกษตรเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันยังไงนะครับโดยเฉพาะยิ่งนโยบายของกรมในเรื่องของ MRCF ซึ่งท่านอธิบดีเนี่ยได้เน้นในเรื่องตรงนี้เพื่อสื่อให้ถึงปลายทางนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป้าหมายในการทำงานเราไม่ว่าจะเป็น เกษตรกรนะครับ กลุ่มเกษตรกรองค์กรเกษตรกร หรือว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ร่วมกันนะครับ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ติดตามในรายการนี้เป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ ท่านค่ะท่านผอ.ชัญยุทธค่ะทางกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนของเราเนี่ยนะคะก็ได้ ออกสำรวจจัดเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็ จับพิกัดเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่างๆเนี่ยเราก็นำมา ประมวลผลแผนที่นะคะ เอ๊ะเรียกงั้นใช่ไหมมโนชประมวล
ใช่ครับ ลงในแผนที่ออนไลน์ครับ
แผนที่ออนไลน์ทาง Google Map
ครับ Google Map ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็นำเสนอ เส้นทางเนี่ยทางขึ้นทางเว็บไซต์นะคะของกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท่องเที่ยว
ครับ
ชุมชนนะคะแล้วก็หน้าเว็บไซต์ของกองส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็ เราทำมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2556 นำขึ้นทางเว็บไซต์นะคะ รวมถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ 30 จังหวัดแล้ว แล้วก็เราก็จะทำต่อเนื่อง จน ให้ครบ ทั่วประเทศค่ะ
ครับ
ครับ สำหรับในปี 2558 ผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ความเชื่อมโยงและการทำงานร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวพื้นที่ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเองนะครับ ในส่วนของตัวของผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาจากชุมชนเนี่ย น่าจะได้รับการเชื่อมโยงและพัฒนานะครับ เพราะว่าในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Smart Farmer นะครับ Smart Group หรือว่า Smart Product เนี่ยก็อาจจะ เรียกว่ามาเชื่อมต่อกันตรงนี้นะครับ เพื่อให้คนที่ได้ไปเยี่ยมเยียนเนี่ยได้สัมผัสกับเขาเรียกว่ากลิ่นไอของภูมิปัญญานะครับกลิ่นไอของ นวัตกรรมที่เกิดขึ้นในชุมชน นะครับ เพื่อให้เขาเรียกว่าเป็น กำลังใจกับชุมชนนะครับ เพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับ ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ได้มีการเชื่อมต่อให้เห็น นะครับ ผมก็คิดว่างานท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทาง พื้นที่เป็นอย่างมากเลยนะครับ ในปี 58 ก็น่าจะเป็นเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การเชื่อมโยงต่างๆเราไม่ว่าตอนนี้นโยบายรัฐบาลอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของSME ภาคเกษตรนะครับ ตรงนี้ก็จะน่าจะเห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ค่ะท่านผอ.ชัญยุทธค่ะตอนนี้เราก็ทางกลุ่มงานนะคะเราก็ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงาน ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ของสำนักส่งเสริมและพัฒนา
เกษตร
การเกษตรเขตนะคะทั้ง9เขตเนี่ยให้จัดทำให้คัดเลือกนะคะแหล่งที่มีการ เชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยว มาหนึ่งจังหวัดนะคะเราก็มีการจัดให้เขารายงานมานะคะส่งใช่ไหมมโนด
ครับก็ตรงนี้ก็เขตก็รายงานมาแล้วครับ
นะคะ รายงาน
เป็นรู้เส้นทางต่างๆเพราะโปรแกรมการท่องเที่ยวครับ
ค่ะแต่ขอนิดนึงนะบางเขตยังไม่ได้ส่งนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ทยอยส่งนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า เป็นจุดนำร่องนะครับ
ใช่
เขตละ1จังหวัดก่อน
เขตละ1จังหวัดนะคะเราเพื่อจะทำเป็นเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวกับ Young Smart Farmer เกี่ยวกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะคะเชื่อมโยง เพื่อเป็นนำร่องของแต่ละเขตก่อนนะคะ
ค่ะแล้วท่านผอ.กนกรัตน์คะแล้วในปี 2558 เนี้ยค่ะเราจะขยายผล ทำเส้นทางเชื่อมโยงเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยค่ะอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับปี 2558 นะคะเราก็จะขยายผล โดยที่ตอนนี้เราก็ให้สำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร เขตทั้ง 9 เขตนะคะคัดเลือกจังหวัดนะคะ3จังหวัดที่มี กลุ่มที่คิดว่าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีศักยภาพนะคะ
ครับ
นำมาเพื่อเราจะได้นำทำต่อ
ครับ
เพื่อเป็นนำร่องเพื่อเป็นเขาเรียกเป็นตัวอย่าง
เป็นต้นแบบให้จังหวัดอื่นๆนะครับ
เป็นต้นแบบให้กับจังหวัดอื่นๆให้เห็น
ครับ
ต่อไปนะคะ
ก็เขตละ3จังหวัดนะครับ
เขตละ3จังหวัดใช่ค่ะ
ก็ 9เขตก็27จังหวัดนะครับในปีงบประมาณ
ค่ะ
2558 นี้เราก็จะ เริ่มเน้นนำร่องตรงทั้ง27จังหวัดเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนทั่วประเทศ ไม่ทราบว่าผอ.ว่าไงคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ในตอนนี้ก็คือเป็นการเปิดศักราชนะฮะปี 2558 งบประมาณเราเริ่มต้นแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ทำงานล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำแผนที่นะครับการจับพิกัดหรือว่า ความเชื่อมโยงนะฮะแต่ว่า เขาเรียกว่ากระบวนการเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปธรรมผมคิดว่าต้นปี 2558 เนี่ยเราจะเห็นผลนะครับจากการทำงานนะครับภายใน 3 เดือนนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะเห็นแล้วว่าเรามีรูทอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วคิดว่าทีมงานของท่านผอ.กนกรัตน์คงจะมานำเสนอและร้อยเรียงให้เห็นนะ
ค่ะ
ครับก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ชาญยุทธนะครับผอ.กองส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับ การจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งในปีงบประมาณ 2558 นี้เราก็จะขยายผลนะครับไปตามเขตต่างๆโดยเขตละ3จังหวัด
3จังหวัด
9เขตก็27จังหวัดจะเป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบ
ในการทำรู้เส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่อไปนะครับก็ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะเชื่อมโยงกับงาน วิสาหกิจชุมชน
ใช
งาน่
งานแปรรูป
แปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็
แม่บ้าน
เกษตรกรต้นแบบเป็น smart farmer นะกลุ่มองค์กรสถาบันเกษตรกรต่างๆแล้วก็งานส่งเสริมการเกษตรของกรมส่งเสริมต่างๆนะครับก็
ใช่
แล้วก็จะนอกจากนี้เราก็จะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจนะฮะมานำเสนอทางรายการให้ท่านผู้ชมและนักส่งเสริมการเกษตรทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าเรามีแหล่งท่องเที่ยวด้านการเกษตรอีกมากมายที่น่าสนใจนะครับจะนำมาเสนอในรายการเกษตรท่องเที่ยวนี้นะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ให้นักท่องเที่ยวและก็ประชาชนทั่วไปได้รับทราบข้อมูลอย่างกว้างขวางนะครับ
ค่ะอย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะในรายการเกษตรท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ ขอเรียน แจ้งอีกนิดนึงนะคะว่าถ้าจังหวัดไหนนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจหรืออยากจะประชาสัมพันธ์ ทางสื่อเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็สามารถติดต่อมาทางที่กลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท่องเที่ยวชุมชนได้เราจะได้ไปเก็บนะคะไปเก็บภาพสวยๆงามๆไปเก็บแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับท่านนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ครับก็เรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะครับ
ค่ะ
ในหน่วยงานของกรมส่งเสริมการเกษตรที่เรามี เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและก็การท่องเที่ยวในชุมชนนะครับเราก็ เป็นสื่อกลางครับถ้าในพื้นที่มีแหล่งที่ว่านะครับที่น่าสนใจนะครับก็
ที่ น่าสนใจค่ะ
แจ้งเรามาฮะเราจะไปนำเสนอ
ค่ะทุกช่องทางที่ได้กล่าวมาแล้ว
ไปเก็บภาพแล้วก็เอามาออกในรายการเกษตรท่องเที่ยวของเรานี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ หมดเวลาแค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวไว้
หมด ไว้คราวหน้า
พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
นะคะ
ในรายการเกษตรท่องเที่ยว
เราก็จะนำของสวยๆงามๆนะคะที่น่าสนใจ
ครับ
มานำเสนอนะคะ
ครับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ